สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงาน จะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมาก อาจจะต้องตัดสินใจ หรือต้องแก้ไขปัญหาเรื่องงานที่ทำอยู่ ถ้ามีใครมาพูดนั่นพูดนี่ให้ฟัง ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขาเหล่านั้นกำลังจะมาเป่าหูเรา เบี่ยงเบนเรื่องให้เราเข้าใจผิด ต้องหนักแน่นนะคะ และถ้าใครในช่วงนี้มาชวนเราลงทุน หรือชวนเราย้ายงาน ขอให้อยู่นิ่งๆก่อนค่ะ ดูท่าทีก่อน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้ ในเรื่องของการเงิน การเงินอะไรที่คาดหวังไว้ อาจจะยังไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะคะ เพราะอาจจะต้องใช้ระยะเวลารอคอยเวลาสักพักหนึ่ง ช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางค่อนข้างเยอะ ให้ระวังเรื่องของทรัพย์สินสูญหาย อย่างเช่นกระเป๋าตังหายมือถือหาย อย่างนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ดีเลยค่ะ คู่ของคุณจะใส่ใจคุณเป็นพิเศษ เข้ามาดูแลเอาอกเอาใจ หรือก่อนหน้านี้ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหากัน แนะนำว่าให้เปิดอกคุยกันนะคะ จะสร้างความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ และก็ให้ระวังเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์กับคนรักของเรานะคะ เช่นแอบไปมีเล็กมีน้อยมีกิ๊ก ถ้าใครเป็นแบบนี้โอกาสที่จะถูกจับได้สูงมากๆเลยค่ะ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสจะได้จะโดนนะคะ คบใครคุยกับใคร บอกได้เลยค่ะ ว่ามีโอกาสเสียตัวสูงมากเลยค่ะ ส่วนน้องๆหนูๆวัยรุ่นวัยเรียน ก็ขอให้โฟกัสในเรื่องของการเรียนก่อนนะคะ เรื่องความรักอยากให้พักไว้ก่อน เรียนให้จบ ทำอนาคตของเราให้ดีก่อนค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังเรื่องของช่วงล่างค่ะ อาจจะเป็นขาเข่า เกิดอาการเหน็บชา การเป็นตะคริว ถ้ามีเกณฑ์ต้องเดินทาง ให้ตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถให้ดีนะคะ เพราะอาจจะเกิดปัญหาระหว่างทางได้ โชคลาภอาจจะไม่ชัดเจน ถ้าจะเสี่ยงโชคหรือจะลงทุน ต้องเป็นการเสี่ยงโชค หรือลงทุนในระยะสั้นๆ แบบตีหัวเข้าบ้านค่ะ แต่ถ้าเป็นการลงทุนระยะยาว อันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 5 และเลข 6 ค่ะ